สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ปอทูยู ครับผมวันนี้ผมมี ไอ ดี มาแจกครับทุกคนใครที่อยากได้ ไอ ดี ฟรีผมมาแจกนะเข้ามาที่เพจของผมนะหรือใครเข้าหาชื่อไม่เจอนะให้กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับเหตุผลที่อยากได้นะผมจะแจกหนึ่งรางวัลครับเดี๋ยวผมจะประกาศหน้าเพจอีกทีนึงนะครับผมว่าใครได้นะครับโอเค
Slowly getting passing by the river.
โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมในรายการเก่าแต่เก่านะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตระกูลครอสโซเวลนะครับผมคือตัวนี้ใช้ดีหรือเปล่าน่าใช้หรือเปล่านะครับมาวันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมอ่าก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเรามาดู skill กันเลยนะครับว่ามันใช้ดีหรือเปล่านะตัวนี้นะอ่าการตีเหล็กของเวลเพิ่มพลังป้องกันในพื้นที่ สองพันสี่ร้อย หน่วยแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองเลยนะครับอ่าถือว่าไม่เท่าไหร่นะ skill นี้นะโอเค skill ต่อไปครับสร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อย ของพลังโจมตีลงพื้นที่นะครับอ่าถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูและก็ลดพื้นที่ในการใช้ทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอ่าแต่ถ้าอัพเป็น hyper นะก็จะได้สร้างความเสียหายไป สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยครับทุกคนคือเยอะใช้ได้นะครับ สามพัน คือแรงใช้ได้เลยนะแล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการใช้ทักษะในพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่า skill สองนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอ่า แล้วก็เมื่ออัพเป็น hyper ก็จะได้อ่าทักษะเพิ่มมาก็คือต้านพายุฝนนะครับก็คือต้านการแช่แข็งนะครับในโหมด พี วี พี นะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่ามันยังใช้ดีอยู่หรือเปล่านะครับไปด่าน stage หลักนะครับ ด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกนะครับโอ้ยด่านบอสนี่หว่า โอเคมาดูกันนะครับว่าเขาจะสู้บอสได้หรือเปล่านะครับอันนี้เกียร์ที่ผมใช้ก็เน้นการออกทักษะนะครับคือผมอยากให้มันออกวันไทยหรือเปล่านะครับว่ามันตีบอสแรงหรือเปล่านะครับคือตัวนี้เป็นสายแท้งนะครับนี่มาแล้วตีแหลกแล้วครับผมตีแหลกก็คือ buff นะนี่พลังขึ้นเต่าโอ้โหบอสไม่เข้าเลยว่ะ <laughs> ก็คือ สองพันสี่ร้อย นะมีพลังขึ้นเต่าด้วยตีแหลกนะครับ buff buff อัตราการหลบหลีกเห็นไหมเขาจะตีพลาดตีพลาดหมดเลยนะคือมันเป็นตัวแท้งนะครับคือ แบบว่า skill พลาด skill พลาดเออคือสุดยอดนะผมว่าผมมองว่าใช้ได้นะครับตัวนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีตัวเอาเอาตัวนี้มาใช้ก่อนได้นะครับก็คือแบบว่า เอามาใช้แก้ขัดได้นะแต่ว่าผมมองว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยน่าปั้นนะ ยังไม่ค่อยน่าปั้น max นะเพราะว่า skill แรกมันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันการลดอัตราการหลบทักษะนะเออ นี่นะครับตีแหลกแล้วพลังคลื่นเต้าโอ้โหแต่ว่า skill มันเท่นะทุกคนลองสังเกตดูนะครับขวานมันเหมือนของบลีชเทพมรณะเลยนะทุกคนสังเกตไหมเวลามันหางแล้วฟันนะครับเออคล้ายๆกันเลยครับนี่บอสตายแล้ว เห็นไหมครับ โอ้โหแต่มันอึดนะบอสตีไม่ตายอะครับมันอึดนะนี่ขนาดผมใส่เกียร์แบบว่าออกทักษะอย่างเดียวนะตัวนี้ผมว่าสามารถเอามายืนได้นะเป็นธาตุไฟนะใครขาดธาตุไฟก็เอาตัวนี้ลงก่อนได้นะครับลงทีมก่อนได้นะสำหรับมือใหม่นะเออดูดิบอสตายอ่ะโดนพลังขึ้นต่อไปอ่ะ แต่ว่าโดนไปหลายนัดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคนี่ด่านบอสนะผมว่าตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้เลยนะ เออเป็นไงล่ะนี่นะครับแต่ผมไม่แนะนำมาไปลง stage พิเศษนะก็คือแบบว่า มัน ตีป้อมไม่เข้านะเพราะว่ามันเป็นตัวแทงนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเอ้ยผมรู้สึกว่าผมได้ตั๋วมานี่นะนี่ อันนี้ผมไปเล่นไอ้ด่านนี่มานะด่านบอลลูนนะคือ stage วิ่งนะครับแล้วก็ได้ตั๋วมาโอเคผมจะรับเลยละกัน แล้วก็ เดี๋ยวผมขออัพไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผมได้มา ได้มาเดี๋ยวผมขออัพเป็น master เลยก็แล้วกันนะ โอเคใส่ไปห้าตัวครับอัพเป็น master เอ้ยสี่ตัว เรียบร้อยครับ master เป็นที่เรียบร้อยครับผมอัพเกรดเลยได้ไหม โอ้ยขาดเหรอทุกคนโอ้ยขาดต้องหกอันแน่โอเคเดี๋ยวผมสร้างไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ ขาดหกอันเดี๋ยวผมจะอัพเป็น master นะสำหรับใครที่ไม่รู้นะผมก็เพิ่งรู้เมื่อคลิปที่แล้วเลยก็คือแบบว่าถ้าอัพเป็น master นะก็จะได้นะครับผมจะได้กบดำหนึ่งตัวฟรีๆเป็นไงอะครับทุกคนโอ้โหคือถ้าอัพไอตัวแจกฟรีเป็น master ก็จะได้กบดำฟรีไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่น พี วี พี ให้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยผมได้เพจว่ะทุกคนนี่หลังจากอัพ max ก็จะได้นี่นะครับไอ้อัพเป็น master ก็จะได้นี่นะครับห้าเพชรนะครับผมอ่าโอเคไป พี วี พี ให้ดูนะครับว่าตัวนี้ลง พี วี พี จะโหดหรือเปล่าเอ้ยมีคนน็อกแค่สามเองว่ะ โอเค ทีมนี้มีดัส แล้วก็มีคิงโอ้โหแม่ง ทีมนี้ตึงว่ะ ทีมนี้ตึงว่ะ โอ้โหเอาไงดีวะทุกคนอ่ะลองดูครับลองดูลองดูครับเออ อ่าไม่มีตัวบินนะผมจะเอาเป็นทีมหนึ่งนะ โอเคไปเลยมีแม็กสามสี่ตัวครับตัวนี้แล้วก็มีดัตมีคิงโอ้โห combo ดัตคิงไหวเปล่าเนี่ยเอ้ยทีมสองชิบหายละ ทีมหนึ่งมาก่อนครับเออไป นี่ดูดิเอ้ยผมไปแทงอ่ะทุกคนดูดิ เอ้ยไปแทงนะครับถือว่าช่างตีแหลกทำงานว่ะนี่นี่ดัตตีไม่เข้าครับ <laughs> แม่งของเจงของเจงโอ้โหตายแล้ว น่าจะโดนตัวหลังล่อล่อมา เฮ้ยดัดเขากับดัดเราชนกันหน่อยครับนี่แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะตัวตัวใหม่ครับตัวใหม่ ตัวใหม่ครับโอ้ยเพื่อนมาว่ะ ออกมาหน่อยครับออกมาหน่อย มาดูกันนะครับว่าเขาจะยืนไหวมาแล้วครับผมมาดูกันนะครับว่าเขาจะยืนไหวตีแหลกแล้วครับตีแหลกแล้วโอ้โหสุดว่ะ นี่ฟันหน้าดัดไปหนึ่งที ฟันหน้าดัดไปหนึ่งทีครับโอ้โหยืนไหวอยู่นะเอ้ยพูดไปเขาก็ยืนไหวอยู่นะครับผมเออ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้ได้เลยครับถือว่าสุดยอดนะสุดยอดนะยืนไหวนะทุกคน เฮ้ยโอ้ชนะเฉยไอ้เขาไม่มีตัวการบินนี่นะเมื่อกี้ผมลืมดู โอ้โหเขายืนไหวนะเฮ้ยเจอดัดดัดตีไม่เข้าเลยครับผมไปดูหน่อยดิ ว่า เอ่อดัดโอ้ยดัดก็เกียร์โหดอยู่นะดัดอ่ะดัดเขาอ่ะเออ นี่นะเกียร์เจ็ดสองเลยเฮ้ยแต่ตีแต่ตีไม่เข้านะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม คือเขาไม่มีธาตุน้ำที่เป็น damage แรงๆเลยนะตัวนี้ก็ยังเอาเขาไม่ค่อยลงอะครับแปลกมากเลย คือผมเพราะว่าเขามีอัตราการหลบทักษะนะผมว่าใช้ได้นะครับผมโอ้ผมว่าจะลองตีให้ดูอีกทีนึง แต่ว่าขนนกเหลือ หนึ่งแล้วโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมโอเคผมจะซื้อขนนกลงลงทุนเลยโอเคไป ไปครับซื้อขนนกไปห้าเพชรเลยครับผม มาครับผมจะตีให้ดูอีกทีนึงนะ โอเคครับทีมนี้แม็กหนึ่งสองตัวแล้วก็มีแสงมืดแต่ว่าโอเค ไปกันเลยครับเดี๋ยวผมขอสลับเป็น หน้าแรกก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวให้ ช่างตีเหล็กไปอยู่หน้าสองนะครับช่างตีเหล็กของเรานะนี่นะครับเวเวล เฮ้ยอยู่หน้าแรกโอเคสลับแป๊บนึง โอเค เพราะว่าช่างตีเหล็กมันเป็นตัว buff นะทุกคน แต่ว่าเขาก็เป็นอยู่ตัวยืนธาตุไฟแบบว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไปเลย มาครับช่างตีเหล็ก ออกมาแล้วครับผม คือช่างตีเหล็กนี่ combo กับดัตได้อยู่นะครับก็คือมันเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้ดัตด้วยนะเออผมว่าใช้ได้อยู่เฮ้ยเขามีตัวบินด้วยเหรอเนี่ยแม่งลืมดูอ่ะทุกคน เฮ้ยผมลืมเอาตัวการบินมาเออชิบหายแล้วต้องจบเกมไวๆครับแบบนี้ ลืมเอาตัวการบินมาครับโอ้ ไปครับต้องจบเกมไวๆหน่อยครับ ไปแล้วครับช่างตีเหล็ก ช่างตีเหล็กไปแล้วครับ โอ้ตายแล้วเหรอโอ้ยตายไวยังวะ คือเขาไม่ได้ buff นะเขาต้อง buff ก่อนนะถึงว่าจะอึดนะ เพราะว่าเขา buff อัตราการหลบทักษะนะครับนี่นะครับผมโอ้ยตัวการบินตัวบินเข้ามาแล้วนี่ว่ะ ต้องจบเกมไว้หน่อยครับอย่ายื้อครับอย่ายื้อไม่นั้นบ้านเราแตกไม่มีตัวการบินลืมพามา โอเค เรียบร้อยครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ก็คือแบบว่า buff ลบอ่า buff อัตราการหลบทักษะครับ เออ ผมว่าใช้ได้นะ โอเค ไปอีกทีนึงครับ เดี๋ยวขอหาทีมที่แบบว่านี่นี่หน่อยคือตึงๆหน่อยนะ โอเค ทีมนี้มีชินจัง จระเข้ โอ้โห น่าจะตึงอยู่นะ ไปครับ มีตัวบินด้วย ผมจะเอาทีมสองมานะครับ แล้วก็ใส่เวลไปนะ นี่นะครับ มาดูกันว่าเขายังน่าใช้อยู่เปล่า ตัวการบินผมก็ตัวนี้แบบว่ายังไม่โหดเท่าที่ควรนะครับ โอเค ไปเลย มาดูกันนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ใช้ดีหรือเปล่านะ ไป มาครับ ช่างตีเหล็กผมออกมา ช่างตีเหล็กออกมาแล้วครับผม ช่างตีเหล็กออกมาแล้วครับ นี่นะครับ คือเขา buff ให้ทีมนะเนี่ย buff ไปถึงจระเข้ด้านหลังเลย เฮ้ย เขายืนได้นะครับ นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่ไอ้นั่นมานะ ไม่ได้ใส่อัตราการหลบทักษะมานะครับ เออ เขายืนได้นะ โห ตีป้อมแรงจังวะตัวเนี้ย เฮ้ย อ่า สวยพอดีเลย มาหน่อยกันป้อม โอเค สอยหน่อย สอยหน่อย มูล มูลสอยหน่อยเพื่อน เออ สอยลงมา สอยลงมา ไปแล้วครับ ทีมผมดันไปแล้ว ผมว่าปิดเกมไม่ยากครับนี่นะ คือเวลเขายืนหน่วยนะครับเนี่ย คือแบบว่ายังไงนะ คือเขาแบบว่าเพิ่มอัตราการหลบทักษะทำให้เขายืนได้นะครับ เออ ผมว่ามัน combo ตัวแทงได้ดีเลยนะครับ ก็คือเพิ่มอัตราการหลบทักษะการหลบหลีกอ่ะ เออ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ สามารถเอามา buff ทีมได้นะครับผม ถึง damage ไม่จัดจ้านสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ทะลุอมตะนะ แต่ว่าผมมองว่าตัวเขาใช้ดีนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตระกูล ครอสโซเวล เออ ผมว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะครับ เก่าแต่เก่านะครับตัวนี้ เออ โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss. 'Cause